ครับผม สวัสดีครับ ชื่อธนกิจผ่องฉายครับ มาจากสาขาอิเล็กทรอนิกส์อากาศยานเทียบโอนครับ จุดเริ่มต้นผมเคยเห็นว่าถ้าสอบได้ถึงแปดร้อยคะแนนหรือเก้าร้อยคะแนนก็จะมีทุนของมหาลัยแล้วก็ของคณะให้ครับ ดังนั้นผมก็เรียกว่ามีความตั้งใจว่าอยากจะได้ทุนนั้นก็เลยพยายามมาตลอดครับ ตั้งแต่ เข้ามหาลัยมา แล้วก็ช่วงปีสองก็ได้มาสอบครับ ตั้งแต่การเตรียมตัวเลยครับ ก็ผมเตรียมตัวใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ ก็ในระหว่างนี้ สองถึงสาม เดือนก็ทำเรียกว่าทำข้อสอบทุกวันครับ วันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ แล้วก็ทุกวันก็จะมีการแบบว่าฟังข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษครับ บางทีผมก็ ไปดูหนังครับ เปิดหนังที่เป็นเปิดภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อสอบแบ่งเป็นสองส่วน ก็ส่วนใหญ่ก็ที่จะมีปัญหาจริงๆสำหรับผมก็คือช่วง part อ่านครับ part อ่านก็ส่วนตัวผมเริ่มจาก part ที่อ่านเยอะที่สุดก่อนก็คือ part เจ็ดครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมาทำ part ห้าครับ ก็คือข้อสอบที่เป็นส่วนของ เอ่อประโยคเดี่ยว แล้วก็ ปิดท้ายด้วย part หกครับ เพราะว่ามันน้อยที่สุด แล้วมันทำให้ผมจัดการเวลาได้ดีที่สุดครับ ก็เรื่องการเตรียมตัวนี่ก็เรียกว่า ประมาณสำหรับตัวผมผมใช้สองเดือนในการเตรียมตัว เพราะว่าระยะสองเดือนก็พอที่จะทำให้คะแนนเรียกว่าสูงขึ้นได้ในระดับหลายร้อยคะแนนเลยครับ สองเดือนในการเตรียมตัวของผมก็คือผม ทำข้อสอบทุกวันครับ ประมาณวันหนึ่งก็ยี่สิบถึงสามสิบนาทีครับ แล้วก็พยายามฟัง อะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษให้เยอะมากที่สุด ส่วนตัวผมผมฟังข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าอย่างผมผมชอบดูข่าวเรื่องเครื่องบินอะไรอย่างนี้ ผมก็จะไปหาข่าวเครื่องบินฟังอย่างนี้ครับ หลังจากที่มีผลสอบภาษาอังกฤษ ผมก็ได้รับโอกาสในการที่ไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ได้ไป เรียนแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นครับ อยู่ที่คากาวะโคเซ็นครับ ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นประมาณสองเดือนครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ สอบภาษาอังกฤษแล้วผมก็เป็น เรียกว่าเป็นใบเปิดโอกาสให้เราได้เยอะมากครับ ที่ว่าจะได้ไปเจออะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยครับ
เชิญค่ะเชิญนะคะตัวแทน ตัวภาพอยู่ไหมคะ ตัวแทนอยู่ไหมคะอาจารย์นิโคเรียนเชิญ เรียนที่หน้ายินดีมาก